เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคะกับการพิจารณายกเลิกเวลาขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่สมาคมธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไทยจะยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ ในการพิจารณาทบทวนกฎหมายที่ยังเป็นอุปสรรคต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยว โดยเฉพาะเรื่องการกำหนดเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งหมอชลน่านก็บอกว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างมากค่ะ จึงมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย และกระทรวงสาธารณสุขทำงานร่วมกัน เพื่อพิจารณาว่าในการกำหนดเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ที่ไม่ใช่สถานบริการจะมีการพิจารณายังไงทำได้หรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ทั้งสองกระทรวงก็มีคณะทำงานพิจารณาร่วมกันอยู่ค่ะ แต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปนะคะ การที่สมาคมเสนอมาว่าอยากยกเลิกการกำหนดระยะเวลาจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากเดิมห้ามขายในเวลา สิบสี่ถึงสิบเจ็ด นาฬิกา ซึ่งคุณหมอชลน่านก็บอกว่าก็เป็นข้อเสนอก็ต้องไปพิจารณาดูว่าหากจะยกเลิกเนี่ยจะต้องไปแก้กฎหมายฉบับไหนหรือว่าจะมีวิธีการอื่นหรือไม่ ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ ก็ต้องมารอดูว่าแนวทางจะเป็นยังไงสำหรับเรื่องนี้นะคะ